หนึ่งน่ะเป่ากับยาสองคนเด้อจ้ะ
อยากได้รถไถขโมยผม
โอ๊ก
พูนอยากได้เขารถไถพุ่นมาเห็นก็ขวัญ
อยากได้
ย่าก็บ่มีเงินเลย
รถไถมันราคาสองพันกว่าบาทผู้ใดลูก
อยากได้รถไถ
เมื่อกี้อยากได้รถไถแบบใด
รถไถแบบเพื่ออะไร
แม่แม่คำแท้ อยู่แม่แล้วไปไปหาเงินอยู่กรุงเทพเฮ้ยแม่ไปบ่ได้ไปหาเฮ้ย น้องมันปิ
อยากได้คือของให้คำแต่ย่าให้เต็กแล้วปู่ก็เสียแล้วปู่ย่าปู่ตายป้าให้บ่มีของเงิน
ฮะ
สิจัดงานวันเกิดให้เจ้าพุ่น
บัดเมื่อกี้ยายจะหาเงินซื้อเองเนาะลูก
มันมากินง่ายก็เด้อจังจัดอีกเด้อบัด
เนาะ
เจือ
อ่าอยากซื้อเอาซะบ่ เห็นในไหนแม่สิหาเงินมาแต่ไสเนาะบาดนี้ขายเครื่องในมือละพันกีบบาทนี่
เอ้ยป่านนั้นยังมาเอาอยู่หันเพิ่นแล้วมากินอยู่หัน
เสียเงินมาแต่ไสบาทนี่
คิงคันไง
จนบ่ได้ขาย
นั่งดีๆไว้นั่งดีๆไว้ สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุภูสุคนเด้อพี่น้องเด้อทักทายสบายดีพี่น้องสาหนามสาหัวใหม่ๆตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงแหละ กำลังมีเวลาสาหัวพี่น้อง
แล้วก็
กำลังมีเวลาสาหัว ก็คือมื้อนี้นะ บริท่ากระแปงน้ำแดงเลยได้พี่น้องเอ้ยเมืองในนาสดๆเลยแหละพี่น้อง <laughs> นะสดสติ๊กกับบริท่านวันนี้ย่ามหนาวซบแตก
ก็ครับ
จนสิเลือดออกว่าอะไรที่ซบก็ได้ มื้อนี้น้องทุทีกับยากับน้องเดียเพิ่นมาอยู่หาดน้ำค่ะเด้ เดี๋ยวสิมาสัมผัสเพราะว่า เลื่อนนี้นะวันที่เศร้าเจ็ดเป็นวันเกิดน้องทูที่พี่น้อง เดือนนี้วันที่เศร้าเจ็ดกับผู้ดี เศร้าแปดเศร้าเก้าสามสิบกับผู้ดี ปีใหม่หรือว่าเขาลาวเด้อนะพี่น้องครบสี่ปีน้องทูที่ปีนี้ก็ครบสี่ปีแล้วพี่น้องใกล้สิครบแล้วล่ะ เดี๋ยวเราสิมาถามเพราะเขาเคยจัดมาแล้วสามเทื่อ
เขาเก็บเลยนะ
เขาเคยจัดมาแล้วสามเถื่อพี่น้องมีเถื่อที่สี่นะเพิ่นก็ว่าว่าอยากจัดอีกเพิ่นว่าเพิ่นใหญ่เลยเด้เพิ่นเคยไปแต่งานวันเกิดหมู่แล้วเพิ่นก็ได้มาแอวแม่ว่าให้จัดวันเกิดให้แน่เพิ่นว่าอยากเป่าเค้กกับอ้ายกับน้องเพิ่นนี่แหละผูกแขนเล็กๆน้อยๆเพราะว่าน้องผู้ที่ก็บ่ได้อยู่น้ำสาน้ำดอก ตั้งแต่ปูเสียเดือนหนึ่งสองเดือนเพิ่นก็อยู่แต่น้ำยาพี่น้อง
แม่ก็เห็นแม่
นอนน้ำยาแล้วก็อยู่น้ำยาเวลาอยากขนมจังมาเอาทูจาในกว่าดสบายดีแน่ สบายดีแน่ไว้
มาดี
สบายดีแน่ลูก
ทุก่อนลูกขึ้นมาบอกจะเจือไว้
ครับ
อย่าได้แม่บ่จัดงานวันเกิดให้ได้คันตัวบ่บอกบ่ฟังความนะ ลงมา ลงมาไว้ลูก ลงมาได้ไหม
ฟูค่ะ
ลงมา สบายดีก่อน
สวัสด
จะขึ้นหีน้ามุมแท้
บอบอบ
ฮะสิจัดบ่งานวันเกิดน่ะ
โบ
จัดบ่หรือบ่
ดัด
คันจัดอยากจัดงานวันเกิดแลนเห็นได้ไรบาทเนี่ย ทูจาก่อน
ทูจา
ทูงามๆไปไปนั่งน้ำยาแม่สิถามบาดเนี่ย
ทูจา อืม
อ้าวนี่ก็ตัดผ้ามายากับหลานเด้อมานี่
<laughs>
ป้าเตอหนาดำแห้งลูกชายแม่น่ะ <laughs> สมมา
อยากจัดบ่งานวันเกิดนะลูก
<laughs> อยากจัดบ่ลูก
เราจะได้
บอกดีๆไว้ฉันฉันแม่บ่ให้ เจ้าอยากจัดบ่
จัดนะได้อยู่น้ำยาย่าไม่ได้มีเงินให้ได้
ฮะ ยาแล้วว่าบ่มีเงินแล้วว่ะ
จัดสามปีแล้วแม่ย่าบ่มีเงินให้ได้บ้าน
เฮ็ดดีๆ จะเฮ็ดตายิบยับซั่นนี่
บ่จัดกระยาเนาะล่ะ
ฉันลุงป้าเพิ่นบ่จัดให้ได้
กันจัดผัดเบิดงบสองล้านสามล้าน ย่าผัดย่าบ่มีเงินนะ
ใช่ คำ
หานยาไปนั่งน้ำยาแม่สิแกะให้
ย่าบ่มีเงินนะ
ไปนั่งน้ำยาแม่สิถ่ายคลิปอาสแม่บ่จัดงานวันเกิดแม่บ่ซื้อเค้กให้
เออนี่มา
ไปนั่งดู
มานั่งเฮียงย่ากันอยากได้เค้ก เอออ่ะกินเบิ้งแน่
แม่สิซื้อเค้กมาให้ก่อนนึงน่ะเป่ากับยาสองคนเด้อซะ
อยากได้รถไถกับน้อยผม
โอ๊ก
พูนอยากได้เขารถไถพุ่นมาเห็นกอกวัน
อยากได้
ย่าก็บ่มีเงินเลย
รถไถมันราคาสองพันกว่าบาทผู้ใดลูก
อยากได้รถไถ
เมื่อกี้จะได้รถไถแบบใด
รถไถแบบเพื่ออะไร
แม่แม่คำแท้ อยู่แม่แล้วไปไปหาเงินอยู่กรุงเทพเฮ้ยแม่ไปบ่ได้ไปหาเฮ้ย นางมันปิ
อยากได้คือของให้คำแต่ย่าให้เต็กแล้วปู่ก็เสียแล้วปู่ย่าปู่ตายป้าให้บ่มีเงิน
ฮะ
สิจัดงานวันเกิดให้เจ้าพุ่น
บัดเมื่อกี้ยายจะหาเงินซื้อเองเนาะลูก
มันมากินง่ายก็เด้อจังจัดอีกเด้อบ้าน
เนาะ
เจ้า
เอาอยากซื้อเอาซะบ่ เห็นในไหนแม่สิหาเงินมาแต่ไสเนาะบัดนี้ขายเครื่องในมือละพันกีบบาทนี่
เอ้ยป่านนั้นยังมาเอาอยู่หันเพิ่นแล้วมากินอยู่หัน
เสียเงินมาแต่ไสบาทนี่
ใครใครไง
จนบ่ได้ขาย
นั่งดีๆไว้นั่งดีๆไว้แต่แม่บ่ซื้อรถไถและให้เป็นของขวัญวันเกิดได้ ลุงมาบอกกับแม่จับเจือ
ลูกหมาเขาอยากได้นะ สิเอาได้ใส่ เนาะแต่หน้า
กี้สิขอพ่อโอ้บ่
แต่หน้าหา
อืมอยากได้รถไถ
ลูกนั่งไว้ไว้
หาซื้อผู้เขี้ยว
เอานี่
ห้า
นั่งลงมาเนี่ย
ของอะไร
อยากได้รถไถไว้ที่มีเงินคันละสองพันป่ายพวกไว้สิมีเงินซื้อให้
ปินหน้ามา
ซื้อเค้กละหน้ามาเป่าสามคนสู่กับพ่อแล้ว
เฮ็ดดีๆ
น้องเดียล่ะยาล่ะ น้องทูล่ะไอวิวล่ะเป่ากับพ่อล่ะ คนบ่มีเงินไปสิจัดดูกระดันกระดักกระดงบบ่แม่นไม่ใช่น้อย เงินเพิ่นบ่มีล่ะ
บ่จัดกะยานะลูกวันเกิดนะ จัดบ่ได้บ่
จับ
ฮ่าคันจัดแหละคือบอกบ่ฟังสารคนดื้อมีไผแพงได้ เมื่อกี้ต้องหูจักทุจ้าเวลาหมัวเครื่องให้เวลาหมัวของให้ก็ทุจ้าเด้อลองทุจ้าให้แม่เบิ่งดู
ทูจ้า
เมื่อกี้จากไดหยังของควรวันเกิดน่ะ
อะไร รถไถน้อยอยากได้รถไถน้อย
รถไถน้อยขับเป็นอยู่บ่
ขับเป็นขับเป็น
อันเมื่อกี้เห็นมาแต่ไสรถไถน้อยน่ะ
เห็นเห็นในเฮือนมันทำแท้เห็นในเฮือนมันแค่
แล้ว เมื่อกี้เลยจากไหนของควรวันเกิดติ โดยแล้วว่ะ
โดย
แล้วสิขอเงินน้ำไผซื้อ
ขอเงินเจ้า
ขอเงินนะแม่
น้ำขอหนึ่งน้ำเจ้า
โอ้ยแม่จะมาแต่ไสเมื่อกี้กินขนมมือละร้อยลบพันเหล่าแท้
แม่ต้องขอแม่บัตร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 มันแล้วมันแล้ว
โยกมือนั่นพากันไล่มาขอเงิน
บัตรมันแล้วมันแล้วบัตรมันแล้วมันแล้ว
แม่ย่าสิเอาน้ำไผว่าพ่อปู่บ่มีแล้วพ่อแต่เก่าพ่อปู่มาป้อนให้ย่าไผสิป้อนให้ย่าว่า
ท่านดังนะ
เมื่อกี้ขายเครื่องซอยแม่เด้อ
พ่อปู่พ่อปู่เฮาตายติหัว
เมื่อกี้ขายเครื่องซอยแม่คู่มือจนหอนวันเกิดเมื่อกี้แม่สิซื้อให้เด้อ
พ่อแม่ปู่ตายป้าแล้วเมื่อกี้บอกบ่พังบ่เป็นได้แม่วะ
อย่างได้รถไถ
โอ้ยมันแพงโพดมันราคาสองสามพันไปสิซื้อ ฮะ ซื้อแล้วการบอกเลขแม่นี่แม่สารสิเลขออกหยังเลขไทยนี่
กินมึงไหม
เลขสิออกหยัง
เสือ
เลขเสือ
เสือ
แม่นบ่คันบ่ถูกเลยซะบ่ได้ได้ได้โลดน่ะ
ท่านบุษกับได้
โอเคเลขสิออกเสือเนาะคันบ่ถูกแล้วมันบ่ได้เนาะโอเคเด้อแม่ลองซื้อเบิ่งคันบ่ถูกแล้วบ่ได้ได้ มามึงแน่เอื้อยแล้วมาซื้อขนมขอบใจเด้อนี่
ก็ก็ก็
เพื่อสิโฮมเงินไหลเนี่ยไหลเทื่อละพันกีบขายเครื่องนะนี่เพื่อสิไหล
ถึงเพิ่นมาทุบเอาบ่แล้วตู่คนอยากซื้อก็
กำลิงกำไรตัวเองเอาไปกินคู่มือเพราะว่าอยากได้รถไถโอ้ย
เอาได้แล้วเนาะ
ก็บ่ไหลเด้ของคนกินหลายใส่ใหญ่เฮ้ย
แม่หลังเงินอยู่พุ่น
เอาซื้อมัน
<laughs> เงินในใช้
น่ะเก็ตอะไร
มันบ่พอ มันเงินน้อย เงินมีแต่เงินใบพันกีบ
อันนี้เมื่อหนึ่งร้อยเทื่อมาเอาขนมนี่ก็ได้
หูจักประหยัดเด้อคันอยากได้นะเด้อ โอเคไหม โอเคนะไหม
บ่โอเคดอกของมันบดประหยัดอยู่แล้ว
โอเค
อมอมได้ได้อมยิ้มได้ก็ได้แก้มกาบบ่กาบ
แกมเปิ้นหาว่านกลัวแล้วคนไปบูขี้ต้มมานะ
ก็สีดำแห้งแน่นไปเล่นกับบักโมในหันแล้วล่ะย่าว่ามาล่างมาล่างบ่เฮาอยากเมื่อล่างอยู่เฮือนนะแม่น้ำ
โอเค
ฮะ
มาแล้วพอบ่ล่างวันนี้
ห่านมานมาสอนแล้วล่ะ แลบเดียนออกดูหน่ะเดียนดำเมื่อไรฮะ เอ๊ะ มึงในนาน่ะอุ้ยบางพู หูยเป็นนามาดู ยิ้มดูกี้ โอ้ย คนนาคือลิงในเพราะว่าอย่างไรรถทงรถไถ
เอา
ไผสิหาเงินซื้อให้เจ้าได้พวก สองเอื่อยน้องพี่น้อง
อยากได้อันรถไถมาเป็นงานวันเกิดหรอกเองมันก็บ่ได้แล้วแม่ยังบ่มี
ไม่เอา
บ่
เอาอันพ่อโอ้ว่าสิมาจัดอยู่น้ำยาผู้โตของอยู่น้ำยาว่ะยาเพิ่นบ่จัดให้แล้วยาบ่มีเงินสักใบ
หานยาแล้วบ่จับเนี่ย
อืมยาบ่ชื่อจัดได้แม่ยาบ่มีเงินแม่บ่มีผู้เอาให้ ปู่บ่เสียละผู้หาเงินมาชูใช้ไป
เอาขนมอม
นี่ก็ยังแม่ก็ยังขาดกินมะขามมะขีมน้ำแต่พออีนางเดียพอนางน้องโทเขาชื่อเพื่ออายชื่อมาปัน ขามเนียงเข้า แม่บ่มีเงินซื้อ
น่ารักกันหนู
มื้อวานนี่เป็นบุญพี่น้อง เป็นบุญกองเขามื้อนี้เพิ่นก็เรียบร้อยสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว เพิ่นก็ ใส่บาตรยาน้ำแล้วแต่เช้านี่พุ่นละพี่น้องเอ้ย สาวน้ำก็นั่งขายเครื่องบ่ค่อยได้ลงเพอตาโอลีก็ไปเวียก สาวน้ำขายเครื่องอยู่มืดมือพี่น้องจนบ่มีเวลากินข้าวผู้เดียว ย่าเพิ่นก็ลงวัดลงว่าตามภาษาผู้เฒ่าเพิ่นหั่นล่ะ นี่หานขายเครื่องสนามก็จนเบาเบิดแล้วพี่น้อง สิ่งของแต่ละอย่างนะจนดักเกลี้ยง ก็ถือว่าผลตอบรับดีหลายเนาะก็ต้องขอบบุญขอบคุณทั้ง พ่อแม่ เอฟ ซี พี่น้องด้วยบ้านพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสมสะอาดที่เพิ่น อุดหนุน เพิ่นก็มาอุดหนุนสหารขาสาวนะบ่ว่าสิเป็นขนมข้าวต้มน้ำใส่บาตรขนมใส่บาตรบัตรเติมงอกเติมเงินพี่น้องเอ้ยเนี่ย ว่าสิเป็นเครื่องดื่มกามี เอ็มร้อยสิ่งที่ขายดีนะพี่น้องเอ้ยเพราะเพิ่นมากินเอ็มร้อยแล้วก็น้ำส้มน้ำหวาน นี่พี่น้องหานขาสาวน้ำว่าสิไปซื้อขนมมาใส่บาตรไว้ใส่บาตรดีก่อนพี่น้องเอ้ย น่ะ จนเกลี้ยงขนมยังแต่เด็กๆน้อยๆนึง
โอเคโอ้ โทรศัพท์ลุงหมดเงิน
อันเดลูกค้ามาละ
โทรศัพท์ลุงหมดเงินจะมาโอเค
มามา
พ่อทูบไปเวียกเลยนะฮะ สิเติมเอาบัตรละเก่าบ่
แม่ ใบหนึ่ง
มาแล้ว แม่สิขายบัตรให้ เพิ่นก่อน นี่บัตรเติมเงินเฮาก็ขายนี่ละเก่า
ใบหนึ่งก็ใบเดียวละ
อันเดียวกันเนาะ
จะคือ
นี่บัตรเติมเงินเด้อพี่น้องบัตรละสิบพันกีบถ้าใครอยากมาซื้อก็ได้ ขายบ่แพงขาย ทำขายได้
อ่ะมาให้ปู่พี่เอามาพี่
อ้าว
ปู่เอาแล้ววันหนึ่งแล้ว
ลูกค้าเพิ่นมา ลูกค้าประจำสานามด้วยเนี่ย
ปู่ได้ มา ก็ให้ปู่แล้วก็เอาบัตรหนึ่ง ไปใส่
บัตรละสิบพันกีบ
เข้าใจมันไปใส่มันโอเค
ไปผู้ใดได้ไปเบียกเพิ่นผู้ใด
หลานได้นั่นน่ะปล่อยปู่เด้อ
อ่าลูกค้ามาโดยโดย
เอานี่สี่พันกีบแล้วนี่
ฮะ
นะ สิบแล้วนี่
ขอบใจเด้อ
ขอบใจปู่ดีกว่า
ขอบใจเด้อเด้เด้มา ไปแล้ว เบิ่งลูก เมื่อกี้ อามิกแม่มาเขียนเห็ดเพียงลูก
มีดึงทู
น่ะขายเครื่องมือนี่ก็ได้พี่น้อง ใส่ซ้ำนี่ละมีแต่ใบละพันกีบสองพันกีบเป็นเงินไทยกับใบละ เบิ้ง ใบละบาทสองบาทเนี่ย ขายเครื่องกับพ่อได้ขายอยู่ดีกว่าอยู่ซื่อๆ
นะ นี่ว่านะ
ไม่ยัง
น้ำมันคนนะ
มีหลาย แม่ยาขึ้นมาลิ้นน้ำ
เอาเอาให้ปู่ดีกว่าจะสิบพัน
ไล่ไล่ เดี๋ยวเราสิเอาให้ กันนี่แหละพี่น้องมา ถามน้องทุกที่เนาะพี่น้องกับยาเพิ่น เพิ่นอยากไรหยังเป็นของความวันเกิดอยากจัดบอกก็มาถามความรู้สึกของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สนามเองก็ ว่าสิบ่อยากจัดดอกเพราะว่ามันครบสี่ปีแล้วหั้นนะ จัดคู่ปีคู่ปีหลายมันก็ บ่มีเงินมีคำแน่นะเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เฮาแบบต้องเก็บออมต้องประหยัดค้าขายหั้นนะพี่น้องกำไรมื้อละพันสองพันกีบก็จะเก็บอยากออมถ้าจัดยามใดแต่ละปีเบิดหมดอยู่แล้วหนึ่งร้อยเหรียญหรือว่าสองล้านเนาะพี่น้องบ่จักซื้อผักซื้อหมี่ซื้อข้าวเปียกมาต้มให้เล็กน้อยบ่จักสิซื้อเค้กเค้กก็ต้องสองสามหน้าจั่งสิพอพี่น้องหลายอันหลายแนวหลายหั้นนะถ้าจัดที่หนึ่งก็ต้องเตรียมเงินไว้แหละเพราะว่า มันตามบ้านนอกเฮาถามว่าเป็นงานวันเกิดจังซี่นะเล็กๆเล็กน้อยเพิ่นก็สิมาเบิดในหมู่บ้านนี่ก็พากันแห่มาไอ้ว่า ตื่นเต้นเพราะว่าสิได้มากินเค้กสิได้มากินข้าวเปียกลูกชิ้นฮอทดอกหั้นนะพี่น้องสาวน้ำเองก็ได้มาถามความรู้สึกย่าว่าเพิ่นอยากจัดบ่หรือบ่คันเพิ่นว่าอยากจัดก็จัดบ่อยากจัดก็แม่นบ่จัดเนาะพี่น้องแต่ว่าน้องทุกที่เองน่ะเพิ่นอยากจัดเพราะว่าเพิ่นก็ใหญ่แล้วรู้จักความแล้วหั้นนะเพิ่นก็ว่าอยากจัดอยากเป่าเค้กเพิ่นว่าพี่น้องเนาะตามภาษาเด็กน้อยหั้นล่ะ เพิ่นบ่จักหรอกมีแต่ว่าอยากเป่าเค้กซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคเด้อคลิปนี้ก็บ่มี